มิวจ๋า
อ่ะมีค่ะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นว่าเออคบกับพี่เซนมาหกปีแล้วอะไร
ค่ะ
หลายคนก็งงตัวเลข
อย่างเงี้ย
คบมา คบมาสองแต่งมาหนึ่งก็คือสามค่ะ
อืม
แต่ว่านั้นนะหกน่าจะเกิดจากแบบ
จำ
เอ่ออะไรนะเขาเขียนแปลผิดหรือไม่ก็มิวฟังผิดอะมิวฟังเป็นว่า
เสีย
ห่าง
ห่างกับพี่เซนกี่ปีมิวก็เลยตอบว่าหกปี
อ๋อ
<laughs> จริงๆคือสามปีนะถ้าคบกันนะคือสามปีแต่ว่าห่างกันหกปี
เรียกว่าสื่อสารผิดพลาดเนาะ
น่าจะอะไรผิดพลาดสักอย่างไม่เราฟังผิดก็แบบ เขียนตรงคำแปลผิดอะไรอย่างเงี้ย
รู้เรื่องไหมว่ามันมีแบบกระแส
แต่คนแบบไปจับผิดอะไร
คนไปจับผิด
ใน
เออจับผิดมิว
ว่าเอาไหนหกอะไรอย่างเงี้ย
หรอไม่รู้ว่าไม่เห็นเลยอะค่ะ
อืม
ไม่เห็นเลยเพิ่งรู้
จ้ะ
เรางงไหมครับ
แกก็จะแก้แต่ว่าตอนตอนมิวดูอะค่ะมิวก็เอ้ยผิดแล้ว <laughs> คือตอนนั้นก็เอ้ยผิดแล้วแต่ก็แบบไม่ได้อะไรไม่ได้แก้อะไรด้วย
อ้าวเหรอ เออ
บอกทางก้อยเขาไหมคะว่ามันผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามอะค่ะก็เลยคิดว่าแบบน่าจะแบบมีแบบสื่อสารกันผิดฟังผิดหรือพิมพ์ผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
เออ
จ้ะ
นิวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใช่ไม่ได้ซีเรียสเพราะคิดว่าคนน่าจะรู้ ก็เลยไม่ได้แบบคิดว่าแบบเป็นประเด็นแบบจะต้องไปแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับหลังจากอะไรายการเสร็จเรามีแอะกันไหมทั้งคู่ว่าแบบเฮ้ยเราต่อไปอะไรอีก
ตอนอัดรายการเสร็จอะไม่มีเอสเลยเพิ่งมาเพิ่งมาเห็นตอน
รายการออนไปแล้ว
ตอนรายการออนแล้ว
ก็เรียกว่าก็เคลียร์เนาะได้เคลียร์กันชัดไป
<laughs> ใช่ก็ดีนะเนี่ยมีพี่มาถามนะไม่งั้นก็คือไม่รู้ไปเลยอะ
บางคนก็ถามถามว่าเราเป็นคนโก๊ะโก๊ะหรือเปล่าจำไม่ได้หรืออะไรอย่าง
เออ
<laughs> ไม่ใช่
งี้หรือเปล่า
ฟังผิดจริงๆคืออันนั้นน่ะมันแบบเป็นแบบ มิวว่าอาจจะฟังผิดนะคะคือเขาอาจจะถามเบาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
แล้วมี
อืม
ก็เลยฟัง
คนรอบตัวมาถามเราเรื่องนี้บ้างไหมว่าแบบเฮ้ยยัง
เออว่าถามไหมว่าเออ
ไม่ได้ถามนะพี่เซนก็ดูอันเนี้ยก็ก็ไม่ได้ถามก็คงเห็นแหละว่ามันผิดแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
ไง
ครับ
หนึ่งปีแล้ว
หกปีแล้วยังไงคะ
บอกว่าจะเตรียมตัวจะมีน้องแล้วนะ
ใช่ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะ <laughs> ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะก็เดี๋ยวถ้าแบบ ถ้า มั่นใจชัวร์เมื่อไหร่ก็บอกแน่นอนบอกอยู่แล้วแหละ
ตอนนี้แสดงว่าปฏิบัติการแล้ว
โอ้ยปฏิบัติแล้ว
การเออ
ก็แบบธรรมชาติอยู่ใช่ไหมครับ
ธรรมชาติก่อนน้องมิว
ธรรมชาติธรรมชาติค่ะเพราะว่า
มีการเข้าไปปรึกษา
เคยไปหาคุณหมอแล้วค่ะว่าแบบตรวจสุขภาพทั้งมิวทั้งพี่เซนเลยก็
แข็งแรงทั้ง
แข็งแรงทั้งคู่คุณหมอก็เลยให้ลองแบบมีธรรมชาติไปก่อน
อันนี้ต้องรอปิดกล้องละครก่อนไหมคะเราค่อยจริงจังหรือว่า
ไม่ได้รอเพราะว่าเหลืออีกประมาณแบบสามคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบคุยกับพี่หน่อยไว้ว่าเนี่ย
อ๋อ
จะเริ่มแล้วนะพี่หน่อย <laughs> พี่หน่อยก็โอเคเริ่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันแบบเหลืออีกนิดเดียวเองค่ะละคร
คือความตั้งใจอยากจะมีภายในปีนี้หรืออะไรยังไง
บอก
ใช่อยากจะมีปีนี้เพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้แบบปีดีไงวัวทอง
อ๋อ
ก็เลยแบบอ่ะเอาเลยแล้วกันแล้วไหนๆปีนี้ก็แบบ ไปเที่ยวไหนอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ทางทางทาง
ปีนี้ละกัน
ตรงนั้น
ฝั่งบ้านพี่เซนเขามีความแบบความคนจีนเขาเชื่อเกี่ยวกับว่าอะไรต้องมีภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับทางบ้านเลยค่ะอันนี้คือแค่แบบทางเราคุยกัน ว่าเออวัวทองก็ ก็ดูดูเป็นปีที่แบบน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความพร้อมของเราทั้งคู่มันก็พร้อมแล้ว ก็เลยคิดว่าลองเลย
ส่วนส่วนตัวมิ ส่วนตัวมิวอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ส่วนตัวมิวเหรอคะมิวอะใจมิวอยากได้หญิงหนึ่งชายหนึ่งแต่ว่าใครจะมาก่อนก็ไม่เป็นไร
ทีนี้พอเริ่มวางแผนจะมีน้องเรื่องละครแล้วคะเราจะแบบเบรกไปเลยไหมหรือจะยังไง
ตอนนี้ละครก็เบรกไว้ก่อนค่ะมีไปคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องไว้แล้วเหมือนกัน
คุณหมอเขาแนะนำให้เราดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง
ว่าปีนี้ อะไรนะคะ
คุณหมอเขาแนะนำให้เราดูแลตัวเองบ้าง
หมอแนะนำให้
มิวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพปกติแต่เรื่องแบบอาหารการกินทานวิตามินเสริมแล้วก็แบบพยายามพักผ่อนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มีอะไรต้องกังวลไหมครับมิวกับเรื่องสุขภาพของเราทั้งคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นที่ตัวเรา
สำหรับสำหรับเราทั้งคู่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะหลังจากที่แบบไปหาคุณหมอมาแล้วก็ทุกอย่างก็แบบโอเคอะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งคุณหมออะสามารถแบบปฏิบัติการเองได้
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
มีเพิ่งสายมูไหมคะ
อาจจะด้วยแบบใช่อาจจะด้วยอายุมิวก็ยังแบบน้อยอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่
โอ้
มี
ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่มาจริงๆก็อาจจะต้องพึ่งใช่ไหมเบล
สาย
ใช่ก็คงต้องรอไปก่อนแล้วถ้าไม่มาจริงๆก็ค่อยพึ่งไป
มีไปขอพรบ้างไหมคะ
ขอพรเลยอะไรอย่างนี้ไหมเอออยาก
ให้มาปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้มาหน่อยปีนี้นะ
ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ <laughs> แต่ว่าเวลาไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยก็จะขอแบบขอแบบทั่วไปให้แบบชีวิตครอบครัวแบบสมบูรณ์มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมหวัง
อ๋อ อืม
ปกติ
โอเคค่ะ